สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะในคลิปนี้ คลิปนี้จะชวนเพื่อนๆ ทำขนมไทยง่ายๆตัวหนึ่งค่ะ คือกล้วยบวชชี นะคะ กล้วยบวชชีมีส่วนผสมไม่ยุ่งยากนะคะ แต่วันนี้จะเพิ่ม ความอร่อยลงไปด้วยเมล็ดบัวต้มนะคะ ค่ะ เมล็ดบัวเนี่ยมีประโยชน์มากนะคะเพื่อน ในทางแพทย์แผนจีนเนี้ยเป็นการบำรุงไตนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็มีกล้วยน้ำว้านะคะ เลือกให้สุกเหลืองทั้งลูกนะคะเพื่อนแล้วนำไปต้ม ช่วงต้มให้ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ แล้วก็มีกะทิตัวนี้ใช้เป็นกะทิกล่องนะคะกะทิกล่องจะเข้มข้น เพื่อนสามารถเติมน้ำลงไปได้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายสีขาวนะคะ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยของกล้วยบวชชีก็คือ เกลือค่ะ เกลือจะขาดไม่ได้เลยนะคะ ของกล้วยบวชชี เพราะว่ากล้วยบวชชีจะต้องมีรสออกเค็ม เค็มหวานนะคะ เรานำกล้วยที่เราต้มสุกแล้วเนี่ยค่ะเพื่อนมาปอก แล้วก็หั่นให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ หั่นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ วิธีทำไม่ยุ่งยากค่ะ ค่ะเพื่อนมาดูวิธีทำกล้วยบวชชีกันนะคะ นำหม้อตั้งไฟนะคะนำใส่กะทิลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเลย อันนี้เราเปิดไฟอ่อนๆนะคะเพื่อน ช่วงนี้เราเปิดไฟอ่อนๆ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ค่อยๆใส่ก็ได้ค่ะ แล้วชิมเอาก่อน แล้วคนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ คนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลทรายละลายแล้ว เราจึงค่อยๆเติมเกลือนะคะเพื่อน ค่อยๆเติมเกลือลงไป ใส่น้อยไว้ก่อนนะคะ แล้วชิม น้ำกะทิของเราเนี่ยค่ะ ให้มีรสชาติ หวานแล้วมีเค็มนะคะ มีเค็มตาม ค่ะ ทำไปอย่างนี้ คนไปแล้วชิมให้ได้ที่ที่เราต้องการนะคะ ความหวานความเค็มค่ะ แล้วก็พอเราชิมได้ที่แล้ว เราก็เร่งไฟนะคะ แล้วนำกล้วยที่เราหั่นไว้เรียบร้อยค่ะลงมาใส่ พร้อมด้วยเมล็ดบัว แล้วก็รอให้เดือดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ เมื่อเราชิมความหวานความเค็มของกะทิได้ที่แล้วนะคะ ก็ กะทิเริ่มร้อนแล้วนะคะ นำกล้วยที่เราหั่นลงใส่ได้เลยค่ะ พร้อมด้วยเมล็ดบัวนะคะ แล้วรอให้กะทิเดือดทั่วหม้อนะคะ แล้วปิดฝาพักทิ้งไว้ เป็นอันจบค่ะ ลองทำกันดูนะคะเพื่อน ตอนนี้กล้วยบวชชีของเราสุกได้ที่แล้วนะคะ จะมีความหอมมากเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ